อาจารย์ปิติสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวีครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
ยังเดินทางด้วย
ครับ
Rimowa ทั่วโลกอยู่ป่ะฮะ ผมแอบไปส่องใน Facebook เขามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับสถาบันหรือยังครับ
เราแฮชแท็กไปนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้การสนับสนุนจาก LVMH บ้างนะครั้บ
เอ ย ขอให้โชคดีนะครับ fingers crossed
ครับ
ครับ
ก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Kansas City
ครับ
นะครับ
อืม
Kansas City เนี่ยหลายๆท่านอาจจะ ยังเข้าใจผิดนะครับว่าเอ๊ะ Kansas City อยู่ในรัฐ Kansas
อืม
ไม่ใช่ เพราะ Kansas City อยู่ในรัฐมิสซูรี
อือหือ
เป็นความงงๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าKansas City เนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ที่สุดด้วยนะครับ ของทั้งสองรัฐเลย คือทั้งรัฐ Kansas แล้วก็รัฐมิสซูรีนะครับ
ก็จริงๆมีให้งงเยอะนะครับ เพราะว่ารัฐวอชิงตันก็เป็นที่ตั้งของซีแอตเทิล
ถูกใช่
ส่วนวอนั่นอยู่คนละฝั่งเลยนะฮะ
ในขณะที่วอชิงตันดีซี
นั่นอยู่
วอชิงตันดีไม่ได้เป็นรัฐนะครับ
นั่นอยู่ นั่นอยู่ยังอยู่ West วอชิงตันเนี่ยอยู่ West เป็นที่ตั้งของซีแอตเทิลโบอิงนะครับ ส่วนวอชิงตันดีซีเนี่ยอยู่ทางฝั่ง East ก็
ใช่
มีให้งงกันเยอะเล็กน้อยจ้ะยังไงครับอาจารย์
ถูกต้อง ครับก็ แคนซัสซิตี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยถือว่าเป็น จุดศูนย์กลางทางด้านการค้าสินค้าเกษตรถูกต้องไหมครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่เราเรียกว่าMidwest นะครับ Midwest เนี่ยก็คืออยู่ตรงกลางประเทศพอดีนะครับแล้วก็ระบบแม่น้ำขนาดใหญ่ของอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นใหญ่เป็นอันดับ4ของโลกเนี่ยก็คือระบบแม่น้ำที่เรียกว่าระบบแม่น้ำมิสซูรีมิสซิสซิปปีใช่ไหมครับ
ครับ อืมอืม อืม อืมอืม
มิสซูรีเนี่ยก็ไหลจากมอนทานาเลยทางด้านตะวันตกเหนือเหนือเลยนะครับ
อืม
ลงมาจนมาเจอกับแม่น้ำมิสซิสซิปปีใช่ไหมครับที่รัฐมิสซูรีนี่แหละนะครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็ตรงบริเวณรัฐมิสซูรีตรงนี้เนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นการสบกันของระบบแม่น้ำอีกอันหนึ่งก็คือระบบแม่น้ำมิสซูรีที่สบกันกับแม่น้ำแคนซัสซึ่งตรงจุดที่สบกันเนี่ยก็คือที่ที่เขาตั้งเมืองที่เรียกว่าแคนซัสซิตี้นี่แหละเพราะมันก็จะอยู่รอยต่อระหว่างมิสซูรีกับแคนซัสนะครับ
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็ด้วยระบบเส้นทางของการลำเลียงทางด้านน้ำเนี่ยก็เลยทำให้ตรงนี้กลายเป็นชุมทางที่สินค้าเกษตรทั้งหลายแหละก็ใช้แพมานะครับแล้วพอถึงจุดที่มีการสร้างรางรถไฟจากตะวันออกไปตะวันตกนะครับโดยเฉพาะสายจากทางด้านตะวันออกไปสู่ซันตาเฟ่ทางด้านตะวันตกเนี่ย
อืม
เส้นทางรถไฟที่เป็นคลาส A นะครับ4เส้นเนี่ยก็มาตัดกันที่ตรงแคนซัสซิตี้ด้วยเพราะในอดีตเนี่ยแคนซัสซิตี้มันก็รุ่งเรืองมากนะครับแต่แล้วพอนโยบายของสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนกลายเป็นการใช้การเดินทางทางถนน
ครับ อืม
แคนซัสซิตี้ก็โรยลงไปถูกต้องไหมครับ
อือฮึอือฮึ
เพราะว่า ทุกคนก็ใช้รถบรรทุกในการขนส่งหมด เพราะว่าถนนในสหรัฐอเมริกานี่มันยิ่งใหญ่มากนะครับ
อืม
แต่ว่าเมื่อแคนซัสซิตี้โรยลงไปนะครับ อเมริกาเองเนี่ยก็มีกฎหมายฉบับหนึ่งออกมา นั่นก็คือการอนุญาตให้มีการตั้งสิ่งที่เรียกว่า Free Trade Zone Free Trade Zone นี่ก็คือถ้าคุณเอาวัตถุดิบเข้ามาใช่ไหมครับ แล้วก็มาแปรรูปมาใช้วัตถุดิบในสหรัฐเพิ่มเติมนะครับ แล้วไม่ได้ขายในประเทศ แต่เพื่อส่งออกเท่านั้นคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายภาษีนำเข้า แล้วก็ได้รับการส่งเสริมเพื่อที่จะส่งออกด้วยซึ่ง Free Trade Zone ก็เป็นอย่างนี้ทั่วโลก
อือฮึ
แต่สิ่งที่ประหลาดก็คือปกติ Free Trade Zone เนี่ยมันจะตั้งอยู่บริเวณเมืองท่าถูกต้องไหม
อืม
แต่มันมี Free Trade Zone ไม่กี่ Free Trade Zone นะครับที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ อย่างเช่น Free Trade Zone ที่ Kansas City
อือฮึ
ล่าสุดในพื้นที่ของ Kansas City เองเนี่ยนะครับสิ่งที่เขาดำเนินการก็คือ เวลาเขาทำเรื่องของการส่งออกส่งเสริมการลงทุนเนี่ย เขาไม่ใช้บริการของภาครัฐนะครับ
อืม
ภาครัฐเขา outsourcing เราตั้งสิ่งที่เรียกว่า Kansas City Area Development Council ขึ้นมา
อืม
เป็น NGO เป็น private sector เป็น non-profit organization
อือฮึ
เพื่อทำหน้าที่ส่งเสริมการลงทุนให้กับรัฐ เพราะว่าเอกชนเข้าใจเอกชนมากกว่าข้าราชการเข้าใจเอกชน
อืม อืมอืม
ใช่ไหมครับเวลาเราเรื่องของการค้าการลงทุนเนี่ย ถ้าเขาสามารถจะดึงเอกชนที่ในอดีตเคยเป็นผู้บริหารขนาดใหญ่ๆบริษัทขนาดใหญ่แล้วเข้าใจเรื่องการลงทุนระหว่างประเทศเนี่ยมานั่งเป็น CEO
อืม
แล้วมีทีมการตลาดที่ดี แล้วเขา rebranding เมืองของเขารัฐของเขาให้สามารถที่จะแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ดูชั่วกฎหมายตรงไหนมันเป็นคอขวดเป็นอะไรต่อไม่อะไร
อืม
แล้วทำในสิ่งที่เอกชนต้องการอ่ะ
อืม
แน่นอนเราอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าอีลอน มัสก์เองเนี่ยตัดสินใจที่จะไปตั้งโรงงานผลิตรถยนต์เทสลาที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาที่ออสตินเท็กซัส
อือฮึ
ออสตินเท็กซัสก็ลากเป็นเส้นตรงจากแคนซัสซิตี้ลงไปทางใต้ ในพื้นที่ที่เขาเรียกว่า South West ถูกต้องไหมครับ
อืม
เออ แต่ว่ารถยนต์เนี่ยมันต้องมีแบตเตอรี่ถูกต้องไหมเพราะว่ารถยนต์เทสลาเนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้า
อืมอืมอืม ไฟฟ้า อืม
แล้วบริษัทแบตเตอรี่ที่ทำแบตเตอรี่ได้ดีที่สุดที่ไม่ใช่จีน ซึ่งแน่นอนถ้าเป็นจีนก็ไม่สามารถมาตั้งในอเมริกาได้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ด้วยกฎหมายด้วยอะไรด้วยการกีดกันด้วยอะไรต่อมีอะไร
อืม อืม
ก็ต้องเอ็กซเรย์ไปที่ Panasonic ใช่ไหมครับ Panasonic เนี่ย
อืม
base อยู่ที่โอซาก้า
อืม
แล้วก็เป็นเจ้าของเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดในโลกใช่ไหมครับ รถยนต์ไฮบริดรุ่นแรก ๆ ของโลกอย่างเช่น Toyota Prius อย่างเงี้ย
อืม
ก็วิ่งได้ด้วยแบตเตอรี่ของ Panasonic ที่โอซาก้า
อืม
เพราะฉะนั้น เขาก็มองว่าเฮ้ย ถ้าอีลอน มัสก์ตั้งโรงงานรถยนต์ มันก็ต้องมีที่ที่ต้องตั้งโรงงานแบตเตอรี่สิ
อืม
เห็นไหมฮะเขาคิดเป็น supply chain
อืมอืม
พอเขาคิด supply chain ปุ๊บเขาก็เริ่มแข่งกับทุกเมืองเลย เพราะว่าตอนแรกเวลาญี่ปุ่นมองเรื่องของการที่จะตั้งโรงงานแบตเตอรี่เนี่ย เขาต้องมองเมืองขนาดใหญ่ถูกต้องไหมเขาต้องมองเมืองชายฝั่งถูกต้องไหมเขาต้องมองเมืองที่มันมี supply chain อื่นๆ แล้วก็มีโลจิสติกที่ดีถูกต้องไหมครับ
อืม
แต่ว่าชื่ออย่างเช่น Kansas City เนี่ยไม่ได้อยู่ในหัวของญี่ปุ่นหรอก
อืม
ผมคุยกับ CEO ของตัวของ Kansas City Area Development Council เนี่ย เขาบอกว่าญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Kansas City อยู่ในรัฐมิสซูรี
อืม
เอาทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดว่า Kansas City น่าจะเป็นเมืองเอกของรัฐ Kansas ถูกต้องไหมฮะ
อืม
เพราะนั้นสิ่งที่เขาทำคือเขาวิ่งไปเลยครับ เขาไม่ต้องรอรัฐอื่น เขาไม่ต้องรอให้ Panasonic ไปหา เขาวิ่งไปหา Panasonic ก่อน
อืม
แล้วเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณมองจากยุทธศาสตร์ตรงนี้มองจากพื้นที่ตรงนี้นะครับว่า เส้นทางของการเดินทางจากออสตินขึ้นมาที่แคนซัสซิตี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกันได้แบบนี้ แล้วถ้าเกิดคุณมาลงทุนผมมีเรื่องของ trade free trade zone สามารถที่จะดึงวัตถุดิบเข้ามาแล้วใช้แล้วส่งออกได้ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ภายในสหรัฐอเมริกาขายภายในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ผมสามารถที่จะไปทะลวงเรื่องของการให้สิทธิประโยชน์ทำอะไรยังไงได้บ้าง ในที่สุดการลงทุนระดับ 20,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐของ Panasonic ก็เลือกที่จะมาตั้งที่แคนซัสซิตี้แบบนี้
อืม
นะครับว่าบทบาทของ รัฐในระดับรัฐเนี่ย บางครั้งการที่ต้องเปลี่ยนผู้เล่น ไม่ใช่รัฐเป็นพระเอก
อืม
แต่ต้องให้เอกชนขึ้นมา
อืม
เพราะเอกชนเข้าใจเอกชนมากกว่า แต่เป็นเอกชนที่สามารถทำงานกับรัฐได้
ครับ
แล้วรัฐเองก็พร้อมที่จะฟังว่าควรจะต้องทำยังไงเนี่ย
อืม
ในที่ ทั้งประเทศทั้งเมืองเนี่ยก็ได้รับประโยชน์ไปด้วยถูกต้องไหมครับเพราะนี่คือการลงทุนขนาดใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นใน
ครับ
Midwest ในช่วงเวลา
อืม
10 ปีที่ผ่านมา
ครับแล้วความสัมพันธ์ของ รัฐ ที่เป็นรัฐนี้มิสซูรีเนี่ยนะครับกับทาง federal government เนี่ยเป็นยังไงล่ะครับถ้าอย่างนั้นคือบทบาทของ federal government ก็ดีหรือว่าตัวรัฐเอง เป็นยังไงกันบ้างในเรื่องนี้
เรื่องนี้เราต้องเข้าใจธรรมชาติของคนอเมริกันก่อนครับว่า อเมริกาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่เขาหนีการควบคุมของรัฐ
อืม
ใช่ไหมฮะลองนึกถึงภาพปี 1608 เรือเมลฟลาเวอร์เดินทางออกมาจากยุโรป
อืม
เพื่อที่จะมาขึ้นฝั่งที่นิวอิงแลนด์เนี่ยนิวอิงแลนด์คือขวาบนสุดของอเมริกานะครับพวกเพนซิลเวเนียอะไรพวกนี้แมสซาชูเซตส์อะไรพวกนี้
อืม อืม อืมอืมอืม
คนพวกนี้คือหนีอำนาจรัฐมาถูกต้องไหมฮะ
อืม
หนีจากอำนาจรัฐที่ตอนนั้นเข่นฆ่ากันเรื่องศาสนาอยู่ในยุโรปใช่ไหมครับหนีจากอำนาจรัฐซึ่งตอนนั้นแบบย่ำยีบีทามมาใช่ไหมครับ
อืม
แล้วพอมาเป็นอาณานิคมก็พยายามที่จะปลดแอกตัวเองจากอังกฤษที่จัดเก็บภาษีโดยที่ไม่มีตัวแทนของสหรัฐเข้าไปนั่งในรัฐสภาอังกฤษถูกต้องไหมครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นประวัติศาสตร์ของอเมริกาก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ หลายๆคนบอกว่าทุกคนเดินทางมาที่อเมริกาเพื่อมาแสวงหาโอกาส
อืม
แต่ทำไมต้องมาอเมริกาเพื่อแสวงหาโอกาสนะ ที่เป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าบ้านตัวเองไม่มีโอกาสไง
อืม
ใช่ไหม <laughs> ถ้าเกิดว่าบ้านตัวเองมีโอกาสก็ไม่จำเป็นต้องมาแสวงหาโอกาสที่อเมริกาเพราะฉะนั้น
ก็ ก็ย้าย ก็ย้ายมา exploit เพราะว่าทรัพยากรใช่ไหมมาเบียดเบียนอินเดียนที่เป็นเจ้าของที่อยู่ในอเมริกาป่ะฮะ
ก็อันนั้นก็เป็นอันนั้นเป็นอีกถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งอันนั้นก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่ไม่ต้องการให้รัฐเข้ามาควบคุมตั้งแต่ต้น
อืม อืม
ดังนั้นบทบาทของรัฐบาลกลางแทบจะไม่มีนะครับในประเทศ
อืม
บทบาทของรัฐบาลกลาง กลายเป็นมีเรื่องอะไรบ้างรัฐบาลกลางแน่นอนป้องกันประเทศถูกต้องไหมครับกลาโหม
อืม อืม
กับการต่างประเทศ
อืม
นอกนั้นที่เหลือเป็นบทบาทของรัฐที่เป็นรัฐท้องถิ่น
อืม
และในขณะเดียวกันบทบาทที่เป็นของรัฐท้องถิ่นเองเอาเข้าจริงๆก็น้อยมากอีกเมื่อเทียบกับบทบาทของเอกชน
อืม
เพราะนั้นอาจอย่างรัฐบางรัฐอย่างเงี้ย เขาเลือกเลยว่า อยากให้คนมาอยู่เยอะๆอยากให้เศรษฐกิจโตเยอะๆ
อืม อืม
เพราะนั้นรัฐอย่างเช่นเท็กซัสไม่เก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ
อื มอืม
คือหน้าที่ของรัฐอย่างหนึ่งคือบริหารภาษีแล้วภาษีบริหารเป็นงบประมาณรายจ่ายถูกต้องไหมฮะนี่คือหน้าที่ของ
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลกลางที่ federal ที่ federal government เนี่ยเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไปแล้วถูกต้องไหม
อืม
แล้วแต่ละรัฐเองอย่างแคลิฟอร์เนียนิวยอร์กก็เก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอีกเพราะนั้นคนที่ทำงานในอเมริกาเนี่ยเสียภาษี income tax สองรอบ
อืม
รอบหนึ่งคือเสียให้รัฐบาลกลางรอบหนึ่งคือเสียให้รัฐบาลท้องถิ่น
อืม อืม
เพราะนั้นบางรัฐเนี่ยแข่งถึงขนาดที่บอกว่าผมเก็บภาษี income tax 0%
อืม
เพื่อดึงให้คนเก่งๆเพื่อดึงให้การลงทุนเข้ามาอยู่ตรงนี้เพราะไม่มีใครอยากเสียภาษี
อืม
ใช่ไหมครับแล้วไปอ้าวแล้วถ้าเกิดไม่เก็บภาษีแล้วไปเก็บภาษีอะไรแทนอ่ะ
อืม อืม
ไปเก็บภาษีจากการที่คุณครอบครองทรัพย์สินครับ
อืม
อย่างเช่นในกรณีของเท็กซัสเนี่ยเขาเก็บภาษีจากบ้าน
อืม
ใครมีบ้าน บ้านอยู่ในทำเลไหน
อืม
ถ้าอยู่ในทำเลที่ สิ่งแวดล้อมดีอยู่ในทำเลที่การศึกษาดี คุณอาจจะเจอภาษีแพงหน่อย
อืม
แล้วเอาภาษีนั้นมาบริหารจัดการ
อืม
เพราะนั้นคนที่เสียภาษีให้กับรัฐรัฐนั้นเขาจะได้ใบเสร็จภาษีมาเลยครับว่าภาษีที่คุณเสียอย่างเงี้ย สมมุติคุณเสียภาษีที่ 10% ของมูลค่าบ้าน
อืม
ไอ้ 10% นั้นน่ะ แยกรายละเอียดเลยว่ากี่บาทกี่ดอลลาร์เอาไปใช้ในการทำถนน กี่ดอลลาร์เอาไปใช้ในการทำสวนสาธารณะกี่ดอลลาร์เอาไปใช้ในการจ้างข้าราชการ เพราะนั้นคนมันก็จะเห็นอยู่ตลอดเวลาถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นบทบาทของรัฐ
อืม
มันก็เลยย้อนกลับมาที่เพราะนั้นในเมื่อ federal government เนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาควบคุมแต่ละรัฐได้ด้วยซ้ำอย่าลำพังไม่ต้องพูดถึงควบคุมประชาชนนะครับ
อืม
ประชาชนในประเทศควบคุมไม่ได้หรอกลองนึกภาพดูไบเดนพยายามอย่างยิ่งในการที่จะบอกว่าเฮ้ย แก้ไข Second Amendment ไหม Second Amendment ก็คืออนุญาตให้มีปืนได้
อืม
ถูกต้องไหมครับทุกคนสามารถครอบครองปืนได้ปืนเนี่ยปืนในอเมริกานี่เข้า eBay ซื้อได้นะครับ
อืม
เข้าออนไลน์ซื้อได้นะครับกระบอกหนึ่ง
อืม
30-40 เหรียญเนี่ยมีขายแล้วนะครับ
อืม
มันง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นที่เนี่ยกราดยิงกันปีหนึ่งพันกว่ารอบ
อืม
คนเสียหายตั้งเยอะตั้งแยะรัฐบาลกลางทำให้ยังไงก็ตามทำก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าประชาชน
อืม
จำนวนหนึ่งเขาก็คัดค้านอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงเห็นอเมริกา ในเมื่อคุณจัดการในบ้านคุณไม่ได้อะ
อืม
เพราะการจัดการในบ้านเป็นหน้าที่ของรัฐบาลท้องถิ่นถูกต้องปะ
อืม
รัฐบาลกลางก็เลยไปทำเรื่องการต่างประเทศซะเยอะ
อืม
ไปทำเรื่องการทหารซะเยอะ เหล่านี้เป็น
แต่มันงงตรงที่ว่าเวลาเขาเลือกประธานาธิบดีของเขาอ่ะเขาก็ไม่ได้เลือกจากปัจจัยเรื่อง ความมั่นคงหรือว่าเรื่องนโยบายต่างประเทศแต่ว่าเป็นเรื่องปากท้องทั้งนั้นเลยเวลาเลือกเนี่ยฮะ presidential candidate ของเขาอะฮะอาจารย์
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะในอเมริกาครับอันนี้เป็นทั้งโลก
อืม อืม
นึกออกไหมฮะว่าอย่างสมมติการเลือกตั้งของประเทศไทยอย่างเงี้ย
อืม
ถามว่ามีกี่คนที่เอานโยบายแต่ละพรรคมาดูเรื่องของโอ้จะมีการต่างประเทศยังไงบ้าง
อ่าฮะ
ผมคิดว่าน้อยคนมากอาจจะมีแต่นักวิชาการอย่างพวกผมมานั่งดูถูกต้องไหมครับ
<laughs> ครับ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็เอาทั้งนั้นน่ะโอ้โห ขึ้นค่าแรงทันที450 บาท
<chuckles>
ภายใน5ปีจะกลายเป็น600บาท
อืม
จะตี 25,000 บาท
อืม
ถ้าเกิดอายุมาก ให้กัน 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 ต่อเดือน
<chuckles>
เขาเอาเรื่องพวกนี้กันถูกต้องไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ในทางปฏิบัติเนี่ย เวลาคนเลือกรัฐเขาเลือกจากเรื่องปากท้องเลือกเรื่องของตัวเอง
อืม
อำนาจที่รัฐมีในการที่จะบริหารจัดการกลับเป็นเราดูอย่างตัวอย่างของประเทศไทยก็ได้
อืม
ยังไม่ทันได้ตั้งรัฐบาลเลยก็เริ่มบอกแล้วว่า นโยบายที่เคยหาเสียงไว้ที่บอกว่าทำทันทีทำได้เนี่ย ทำไม่ได้แล้วนะ
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของสิทธิและหน้าที่ของคนที่เป็น
อืม
voter เนี่ย
อืม
คนที่เป็นคนไปเลือกตั้งหรือว่าคนที่เป็นผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย ไม่ได้มีแค่สิทธิในการที่จะเลือกผู้แทนเท่านั้นนะครับ แต่คุณต้องมีสิทธิในการดูแลตรวจสอบการดำเนินนโยบายของผู้แทนของคุณด้วย
อืม
เพราะถ้าคุณไม่ใช้สิทธินี้ในการที่จะดูแลตรวจสอบเขา สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ไอ้นโยบายที่เขาหาเสียงอ่ะ
อืม
มันก็จะ expire ไปตั้งแต่วันเลือกตั้ง
ใช่ เกิดขึ้นแล้ว <chuckles>
เราก็อาจจะไม่ต้องดูตัวอย่างไกลถูกต้องไหมครับ
อืม
หรืออย่างในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนใช่ไหมครับว่าหลายๆเรื่องที่ไบเดนพยายามผลักดันเนี่ย จนจะถึงการเลือกตั้งปีหน้าแล้วอะ
อืม
เรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยถูกต้องไหมที่เป็นเรื่องชูโรงของเดโมแครตอะ
อืมอืม อืม
จนถึงวันนี้ก็มันก็ไม่ได้มีความคืบหน้าไปถึงไหนถูกต้องไหมครับ
อือฮึอือฮึ
อเมริกาไม่ได้มีระบบประกันสุขภาพทั่วหน้านะครับ ในขณะที่ ญี่ปุ่นมีระบบ ประกันสุขภาพทั่วหน้าแต่เป็น co-pay ถูกต้องไหมครับ
อืม
คุณป่วยรัฐบาลออกให้แต่ คุณออกก่อนนะ20 US dollars
อืม
แล้วหลังจากนี้เกินไปเท่าไหร่รัฐบาลออกให้หมดประเทศไทยเราประกันสุขภาพทั่วหน้าถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
ใครเข้าไปในโรงพยาบาลคุณมีสวัสดิการแบบไหนคุณเป็น
อืม
ประกันสังคมคุณเป็นข้าราชการหรือคุณไม่อยู่ในระบบนี้คุณก็มีบัตรทองถูกต้องไหมครับ อินเดียกับจีนประเทศที่ประชากร 1,400 กว่าล้านคนทั้งสองประเทศเลย ก็ universal coverage นะครับคุณป่วยแล้วคุณไปโรงพยาบาลได้
อืมอืม
แต่คนอเมริกันจำนวนมากล้มละลายเพราะเข้าโรงพยาบาลนะครับ
อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นจนถึงวันนี้บทบาทของรัฐบาลกลางเองก็ในเรื่องอย่างเงี้ยที่สัญญาไว้ตั้งแต่ตอนเลือกตั้ง
ครับ
ก็ยังทำไม่ได้
อาจารย์ครับทีนี้พอแต่ละรัฐก็แข่งกันใช่ไหมครับในโมเดลที่อาจารย์อธิบายให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็แอบเคยเห็นข่าวที่ว่า รัฐที่แบบมั่งคั่งมากๆเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่แฟร์แล้วก็อยากจะแยก ตัวออกมามันมี movement ในการที่แบบว่าอยากจะแยกตัวออกมาเป็นเอกเทศในอเมริกาบ้างไหมครับ ผม
มันมีอยู่ตลอดเวลานะครับ
แคลิฟอร์เนียเนี่ยใช่ไหมฮะรู้สึกแคลิฟอร์เนียอืม
แคลิฟอร์เนียก็มีเท็กซัสก็มีนะครับเพียงแต่ว่า
อืม อืม
มันไม่ได้มีพลังขนาดนั้น
อืม แล้วอะไร
แล้วก็คนส่วนใหญ่
อะไรคือความ
มองเป็นคล้ายๆเป็น conspiracy มาก
อะไรคือความศักดิ์สิทธิ์ของ federal government ในการที่จะกำราบแนวคิดแบบนี้ได้ล่ะครับเขามีอะไรไปแลกอะฮะที่ไม่ให้แคลิฟอร์เนียอยากจะแยกเป็นประเทศแคลิฟอร์เนียมันมีแนวคิดอย่างนี้ออกมาในการหาเสียงครั้งที่แล้ว
ก็แน่นอนว่าการอยู่รวมกันถือว่าเป็นการสร้างพลังของรัฐ กระบวนการสร้างชาติของอเมริกาเนี่ยนะครับคือต้องเข้าใจว่าอเมริกาเนี่ย เก่งมากที่สุดในเรื่องของการใช้ปฏิบัติการทางจิตวิทยา ใช่ไหมครับ ปฏิบัติการทางด้านข่าวสารข้อมูลนะครับ psychological warfare นะครับ information operation หรือว่า IO เนี่ยเขาจะมีวิธีการ เพราะฉะนั้น และยิ่งมันจำเป็นต้องมีด้วย เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าการก่อกำเนิดของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันเกิดจากคนร้อยพ่อพันแม่
อืม
มาจากหลากหลายวัฒนธรรมมากถูกต้องไหมครับ ตั้งแต่ 13 อาณานิคมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่อังกฤษอ่ะ มันก็มีฝรั่งเศส มันก็มีเยอรมัน มันก็มีคน จากอิตาลีจากอะไรต่อไม่อะไรมาเต็มไปหมดถูกต้องไหมครับ culture shock มันก็มีถูกต้องไหมครับ แล้วตอนหลังยังมี Indians ยังมี Chinese ยังมีคนจีน ยังมีคนจากเอเชียใต้เข้ามาอีก ยังมีคนจากทั่วโลกจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้าไปอีก ยิ่งช่วงสงครามเย็นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เราจะเจอเกาหลีจำนวนมากที่อพยพเข้าไป เวียดนามลาวกัมพูชาจำนวนมากที่อพยพเข้าไป เพราะฉะนั้น กระบวนการสร้างชาติที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกหล่อหลอมรวมกันเป็นอเมริกันเนี่ย มันมีความสำคัญมาก
ก็คือกองทัพนั่นเอง
และแน่นอนการที่จะทำแบบนั้นได้ก็พูดถึงเรื่องของเฮ้ยเขาควบคุมในเรื่องของกองทัพนะ เพราะนั้น
อืม
freedom เสรีภาพไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ
อืม
แต่เสรีภาพเกิดขึ้นจากกองทัพที่มีขนาดใหญ่ เขาจะพูดตลอดเวลานะครับว่าโอ้โหการที่คุณมีเสรีภาพได้การที่คุณสามารถใช้ชีวิตหายใจได้อย่างฟรีทุกวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่มีกองทัพขนาดใหญ่ และถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ทำงานในกองทัพ คุณเดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้า คุณได้ส่วนลดพิเศษ คุณได้ที่จอดรถพิเศษ
อืม
บางร้านให้ทหารกินข้าวฟรี
อืมอืม
นึกออกไหมฮะว่าเขามีกระบวนการสร้าง แต่แน่นอน คนที่อยู่ในกองทัพเองก็ต้องมี dignity ด้วยนะ
อืม นี่ พออาจารย์พอแล้วในขณะที่บ้านเราเองพรรคที่ได้ที่หนึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ชูเรื่องเสรีภาพแต่ทำไมไม่เห็นไม่ให้ความสำคัญกับกองทัพอะครับ
ใช่ไหมครับ ก็มาจากสองอย่าง มาจากอย่างหนึ่งก็คือเรารู้แหละว่ากองทัพมันเป็นหน่วยงานที่มีคนจำนวนมาก
อืม
และในคนจำนวนมากเนี่ยมันก็มีคนจำนวนหนึ่งที่ abuse ในอำนาจด้วย
อือฮึ
ในขณะที่คนจำนวนหนึ่งเขาก็เป็นทหารชั้นดี เขาก็เป็นทหารมืออาชีพ แล้วเขาก็เป็นคนที่มี dignity ภาษาไทยใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ศักดิ์ศรี
มีศักดิ์ศรี มีความภูมิใจในความเป็นทหารถูกต้องไหมครับ
เกียรติ ความทรงเกียรติอืมครับ
เป็นทหารมืออาชีพแล้วก็ไม่ได้ดองงานเอาตัวเองไป เปื้อนกับการเมืองด้วยซ้ำถูกต้องไหมฮะ
อืมอืม
แต่ว่าภาพที่ออกมาก็แน่นอนภาพที่มันเป็นภาพของคนที่ทำให้วินัยของกองทัพมันเสียเนี่ย
อืม
มันมีเยอะกว่าจริงๆภาพ
อเมริกาไม่มีเหรออาจารย์
จำนวนคนนะครับ
อเมริกามีไหมฮะ
ในอเมริกามีในอเมริกาก็มีเราก็จะเห็นภาพของ ทหารที่บางทีก็เป็นอนุรักษ์นิยมจ๋าๆถูกต้องไหมครับ
อืม
บางคนก็ พอมีความเครียดพอมีอะไรบางทีเนี่ยกลุ่มหนึ่งที่มีอาวุธแล้วก็ใช้อาวุธเป็นแล้วเวลาเกิดเหตุกราดยิงที่มีความรุนแรงเนี่ยก็มักจะกลายเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์โดนเทรนมาอย่างเงี้ยถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นภาพนี้ก็เป็นภาพเสียของกองทัพได้เหมือนกัน
อืมอืม อืม
นะครับแต่แน่นอนว่า สถาบันเหล่านี้คนดีมันมากกว่าคนไม่ดีนะฮะ ถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นวิธีการที่จะเข้าไปปฏิรูปเนี่ยทำยังไงถึงจะทำให้ทหารมืออาชีพเหล่านี้สามารถที่จะเดินหน้าได้อย่างสง่างาม
ครับ อืม
กองทัพยังคงเข้มแข็งเพียงพอที่จะรักษา1 ใน 3ผลประโยชน์ของชาตินั่นก็คือ มั่งคั่งมั่นคงแล้วก็ความภาคภูมิใจของชาติ กองทัพเนี่ยถือว่าเป็นหน่วยงานสำคัญในเรื่องของความมั่นคงนะครับ
อืม
ทั้งความมั่นคงในแบบเดิมและความมั่นคงที่เป็นภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่
อืม
นะครับ
อืม
ในอเมริกาเนี่ย กองทัพก้าวหน้ามากถึงขนาดที่ไม่ได้พูดถึงเฉพาะ Cyber Command ไม่ได้พูดถึง
อืม
Space Command นะครับ
อืม
แต่มีหน่วยงานที่เรียกว่า Future Command
ว้าว
เนี่ยครับปกติเราพูดถึงบกเรืออากาศนาวิกโยธินถูกต้องไหมครับ
อืมอืม
แต่เขามีกองบัญชาการ Cyber Space
อืม
กองบัญชาการอวกาศ
อืม
และกองบัญชาการอนาคต
อืมอืม
ทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะทำให้
อืม
เวลาเราพูดถึงการปฏิรูปอะมันไม่ได้มีแต่เพราะการแบบตัดลดทิ้งอำนาจทหารต้อง
อืม
มีแต่ด้านแบบอย่างนั้นใช่ไหมครับในการที่จะไปกดเขาอย่างเดียว
อืม
แต่มันต้องมีการสร้าง career path ของเขาให้สามารถที่จะพัฒนาต่อเป็นทหารมืออาชีพและเป็นความภาคภูมิใจของชาติ
อืม
ที่เกิดขึ้นจากการที่ชาติมีความมั่นคงได้ด้วย
ครับ
เรื่องพวกนี้เป็นโจทย์ที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นโจทย์ที่เอาเข้าจริง มันต้องการคนในกองทัพนั่นแหละเข้ามาร่วมเป็นกลไกสำคัญในการที่จะพัฒนาสิ่งนี้
อืม อืม
เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้แต่พลังจากภายนอกแล้วไม่ได้มีคนในกองทัพที่เขาเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนอ่ะ
อืม
มันเกิดขึ้นไม่ได้
ครับ
คนที่ใช้ คนข้างในแล้วปฏิรูปแล้วทำให้ขับเคลื่อนได้จริงๆแล้วก็ประสบการณ์ไม่ได้ไกลจากประเทศไทยเลยก็คือ อินโดนีเซีย
อืม
โดยเฉพาะในสมัยของยูโดโยโนบัมบัง
อืม อืมฮึ
นะครับ
ครับ
เป็นต้นครับ
ไว้คุยกันในโอกาสต่อไปนะครับมองเป็น case study วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนาม